ปั๊บอีหยังคือสิหมดลูกย้อน
เจ๊จินดาพี่น้องเจ๊จินดา
หนทางจังใดทางเพิ่นมีทางดำดีๆแหม
ทะเลทรายบ่มีน้
เออ
ำข่อยเมื่อยข่อยเฮ็ดบ่ได้
มาธรรมดาเจ้ามาธรรมดามันโลกบ่จำเด้นั่นเฮ้ยย่านกำลังงามๆอยู่ย่านผู้ให้ซะบ่
เจ๊จินดาพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เพิ่น
เดี๋ยวไปจังซี่คือคือกุมารแท้เจ๊
เพิ่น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 มาแท้
กุมารเว้ย
ว่าขี่ขันคากก็ว่าไปโลด
เออ
กุมารกุมาร
หัวหน้ากุมาร
ว่า
ผู้เลี้ยงกุมารบ่
ว่าไปโลด
เอาเจ้าไปจังไดมาจังไดลมพัดอีหยังเจ้ามาพี่
โอ้ย
ฮะ
ข่อย
แต่เมื่อยแท้
เป็นหยังคือเมื่อย
ย่างทะเลทราย
ทะเลทรายบ่มีน้ำ
น้ำเป่งบ้านเขา
ทะเลทรายบ่มีน้ำเมื่อยแห้งเฮ็ดหยังบ่ได้เลย
ไปไปนั่งเจ้ามาหยังเกาะเจ้ามาหยังนี่ฮะ
บ้านทะเลทราย
นี่เจ้านั่งนี่เอานี่
นางเศร้าเมื่อยเศร้าเมื่อย
นั่งเนี้ยเอานั่นนะมันลังมันลังก็ได้
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวกระเตียกนะแม่เตียกเลี้ยงเลี้ยงไว้ให้เจ้านี่ ตั้งกล้องถ่าแล้วนี่
เฮ้ยมาเป็นตาเศร้า
บางคนบ่ออกกำลังกายจักเที่ยเนาะ
ออกเด็กออกอยู่ออกอยู่
นั่งอยู่นอนกินอยู่หั่นแหล้ว
ใส่เขาว่าใส่คือว่าผัวไหมเจ้ากะมาอยู่ใส่นี่
หัวไม่จังไหนเขาใส่จนเก่าล่ะ มาว่าข่อยตายจะลิ้นเลย
สิเอาผัวใหม่
เดี๋ยวจะฟ้าวเด้อพี่น้องข่อยมีไอแห้ง
ปล่อยเขาด้วย
เอามาเอามาพี่ไอ้กระต้ามากระต้าผู้นี่ มาขอเลขเด้อ
มาฮอดบ่อยเจ้าตั้งหลักดอกตั้งกล้องทาเลย
นี่แต่เขาว่ามีแปดแปดยังแปดคือแปดหลาย
เอามาไอ้ไอ้เอามาพี่เอามาพี่
จำได้เลยคนไหนตัวใด
เอามาพี่
มาทำแม่อ้าย
มาเบาพี่มาเบาพี่
คันว่าอ้ายบ่ได้ยินดิ
กระต้ามากอย่าลืม
ดักไว้แล้วเบิกทรัพย์ดักไว้แล้วไปบ่เป็นได้ลืมซื้อ
ขออนุญาตบาดคำเด้อ มาสถานที่เพิ่นก็ต้องเฮ็ดตามที่เพิ่นว่า
อืม
ได้บ่เจ้าค่ะ
เข้าบ้านเมืองเลี้ยวให้เลี้ยวตาตาม
ถือต้มจ้ะ
ตาตามบ่
แม่น
เอาคืนน้ำเนเด้อริวแล้วมันสิ
แสดงว่าเขาเมืองแล้วตัวสนิท
อันนี้เขาเมืองแล้วบ่เนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
พี่บ้าเขาเมืองพี่น้องสวัสดีค่ะ
ผัวใหม่
นั่งข้าง
ว่าไหม
บ่ไว้กลัวเก่าบ่เจียวสอนกินไส้บ่ได้เอาสอนกินไส้มานำ
เป็นหนาเป็นตาได้ได้สามตัวแตกเนี่ยแม่เราเขาลงมือน่ะนะ
สวัสดีค่ะ ได้ยินข่าวสามตัวแตกก็สั่น
สามตัวแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยข่อยเมื่อยแห้งเดี๋ยวข่อยสิเว้าสู่ฟังสามตัวแตกก็ได้
เอาเว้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 า
ติดที่
อ่ะมีพรพร้อมด่าข่อยละไป
จ้า
มีความสุขนี่ขันคนด่า
กันคนด่ามันมีความสุขคือหยังนี่ตัว
อืม
เออ
ป้าเจ้าแฟนใหม่เจ้าตีเจคือเป็นหนาเป็นตาค่ะแท้
วานพ่อนซักซ่องแสงแหม่
เอาไปเอาหัวมานำอยู่เตะ
แม่นแม่นบ่หันนี่อยู่ซื่อเพิ่นก็ฟ้อนเนาะบ่เคยเห็นนางฟ้อนจ้าเที่ยมื้อนั้นคือจังใดจังขึ้นฟ้อนอ้ายมื้อนั้น
คือม่วน
เว้าให้ฟังแหน่
คือมวนวึบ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 เข้ามาเลยเด้
อืม
แทกหัวใจขึ้นมาได้ป้าบทันทีเลย
อืมเราบ่เคยเป็น
พอบ่ลืมหูลืมตาแลนไปเลยนะ
อืม
บ่ได้สนใจผู้ใดพร้อม
อยากฟ้อนแล้วขึ้นฮึบฮึบเลย
เห็นเขาเจ้าฟ้อนแต่ฟ้อนนำเขาเจ้าแต่ว่าบังคับเจ้าของก็บ่อยู่
อืม
จะเป็นต้องได้ไปฟ้อนฟ้อนแล้วก็แล้วเท่าบัดนี้
อืม
อืม
ฟ้อนแล้วเพิ่นให้ตัวใดก็งวดนี่
603บ่
บ่
603
เอาแสดงว่าสามตัวตรงตัวสามตัวแตกตัวซั่น
สามตัวแตก
มันออก063
อืมโอ้ยถึกสามตัวแล้วพี่น้องนั่น
เราดูด้วย
เขาเจ้าโยนสมมุติมาให้รถเขียนเอาเขียนเอารถจักบ่ฟังหยังเลยเฮาบ่ถามหยัง
จะเขียน
ผู้ใดก็บ่ถามหยังมีแต่ทิ่มสมมุติเอารถ
หยัง
อืม
จะได้เพิ่นจะมาให้จังซั่นนะว่า
อืม
เด็กมันก็ขี้ลายเนาะ
เด็กบ่งามแมันบ่
ไผก็บ่อยากซื้อแล้วเนาะ
ไปก็ว่าอยากซื้อน้
อีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็นผีบ้ากับบ่มีผู้ใดติดตามเขาหรอก
ำ
เออเจ้าจื้อไว้จังซั่น
บ่
เลขผีบ้าเขาก็ยังบ่มีผู้ใดซื้ออยู่เพราะว่าหยังกูบ่เสียมันดอกมันบอกมาผีบ้านี่มัน
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่าแต่เจ๊จินดาเลย ผม
เออ
ศูนย์หกสามผมซื้อมาทุกงวด ตั้งแต่แม่ตายนะร้อยคูณร้อย
อืม
งวดนี้ทิ้ง
อืมงวดที่มันออกทิ้งเลย
แม่นว่าเอาความ
มันจะเป็นจังซั่นตัว เลขผีบ้าบ่มีผู้ใดซื้อน้ำดอก ขนาดเบิ่งก็เจ้าก็ยังด่าอยู่ เออด่าด่าด่าหลายเลขผีบ้าเลขเขาซ้ำบัดนี้
ได้อีกนะแม่งวดนี้
ได้อีกนี่แม่งวดนี้
บ่ต้องฝันนั่นว่าเจ
ฮะ
เลขเจบ่ต้องฝัน
บ่ต้องฝันเลย
เออ
เลขผีบ้าเนาะ
เนาะเนาะแตก
เนาะเนาะแตกเมื่อนี้แห้งแตกคักสามตัวขอเลขแล้วเนี่ยมาขอ ขอคักคักๆแล้วมื้อนี้นะ
มานี่อ้ายอ้ายฝันบ่ตั้งมาตั้งแต่เลขออกมาเนี่ย
จะฟ้อนอีกบ่มันถามก่อน
ฝัน ฝันอยู่เด้
เฮ้ยฝันอยู่
บ่
นั่นว่าแล้วเราสิฝัน
ฝันก่อนไปไหม
ฮะไปไส
บ่ ไปแล้วจังฝัน
แต่จังฝันบอกโอ้ลืม
จะ
ให้ว่า
บ่ลงร้อยกันได้นี่
เออ ไปเอามาแล้วจังฝันหั่นนะ
เออ
เดี๋ยวมาแล้วจังฝันคันบ่ว่าคือกันก็บ่ได้ย่างมันกันเนาะ
อืม
ที่มันดีใจได้ผัวผีบ้า
ก็เลยไปอันไปพุ่นแล้วเนาะกำ
อืม
กาเลขตัวนั้นก็ฮู้จักแล้วเนาะ
จ้า
แต่ว่าหามาฝันอีกเด้อบัด
ว่าท่านจักอยู่ดิมันก็เห็นเจ้านี่เลขอีหยัง
เอ้า
มีแต่หมู่ข่อยมีแต่หมู่ข่อยไป
อืมบ่ทันฮู้อยู่เดิตัวใดมื้อน่ะน่ะ
อันนั้นไปขอมาแล้ว
จ้า
มาที่นี่เพิ่นก็เป็นคือเขานั่นแหละ จนได้คอยซ้อมเอาผู้เดียวซ้อมเอาผัวผโตได้น้อยเมียผโตซ้ำซากเนาะ <laughs> เออเจ้าบางทีขึ้นคากแบกเกียรติที่ด้าน
เจ๊บาดนี้ลงมาบักคักได้บาดนี้
ดีใจบ่ดีใจเอา
บาดลงมาบักแห้งเลย
จะได้เกี่ยวหมากเกี่ยวคู่เลย
เออ
มันเด้อค่ะเด้อเพิ่นอยู่นี่เพิ่นขอมาเด้อค่ะเฮ็ดตามที่เพิ่นมาเพิ่นบอกเด้อ
ครับ
นี่นะ
แต่งซะก่อนแต่ง
แต่งซะก่อน
บอกกล่าวกันก่อน
ได้ตัวใดก็เมื่อนั้นเดี๋ยวฟังก่อน
อันมื้อนั้นน่ะไปเนาะ
อืม
นั่งไปก่อนอยู่หั่น
จ้ะ
เพื่อนเปิดให้หนึ่งหนึ่งสองวาง
หนึ่งหนึ่งสอง
กระดาษก็บ่ได้มาบ่ได้
โอ้เอามาแล้วเนาะข่อยบ่พลาด
เพิ่นให้ตัวใดก็
ว่ามันหนึ่งหนึ่งสอง
สองตัวล่างได้บัดนี้
ใช่บ่
ตัวล่างเพิ่นว่าหกเก้า
เนี่ยมันเป็นลังซี่เนี่ย
เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับมันเป็นแบบนี้
จักมันตัวใดล่ะบ่จัก
เนาะมันเป็นแบบนี้
เขียนยาวๆนะ
เขียนยาวๆมาจังซี่
ก็บ่รู้ว่ากินยากๆที่เต็มหน้ากระดาษ
อันนี้ได้แปลกว่านั้น
เบิ่งเอาเบิ่งทอๆกัน
ตัวเอียงมาที่ละสอง
มันเต็มหน้ากระดาษแบบนี้แต่เก่าบ่เต็มปานนี้แหม
เออ
แต่เก่าหน่อยๆนึงมันบ่จำได้บ่
แม่นครับ
มื้อนี้คือยาวแท้
โอ้
นะยาว
เอา
เอียงมาทั้งพีทั้งแม่อ้าย
เอา
ผู้ใดเบิ่งเป็นตัวใดละบาดนี้
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับแม่นบ่จ้า
แม่นเบิดไว้เพิ่น
มันได้แปล
มันคือ
เพิ่นว่าให้แปลบ่จังไดนี่นะ
อ้าว
คือสิได้แปลแต่เก่าเพิ่นให้ตรงเลย
หนึ่งหนึ่งเจ็ดนั่นแหละ
แม่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดนั่น
มันหัวเจ็ด
แต่ว่า
ก็ได้หัวสองก็ได้เนาะ
มันเป็นสองก็ได้แม่หนึ่งกับมันหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดมันเป็นตัวเดียวกันแม่
อืม
มันได้แปลออกมาเป็นจังซี่
ก็
เออ
ก็
มานี่
เออ
เออ
ตัวนี้ก็คือตัวนี้เนาะงวดนี้เนาะ
กันพี่น้อง
ค่ะ
ตัวนี้คือตัวนี้ละ
งวดนี้เนาะค่ะ งวดที่แล้วแตกสามตัว
แต่ว่าเพิ่นก็แต่เพิ่นเคยตรงนะคิดว่าในใจมันเคยตรงนะแต่ก่อนเนาะเขียนตัวใด
บัดนี้เพิ่นที่เขียนบ่ชัดแท้ติ
งวดนี้เขียนเต็มกระดาษ
ชัดสองตัวชัดอยู่ที่นั่น
สัตว์อยู่ตัวล่างสัตว์อยู่
จ้าตัวใดล่ะตัวล่างน่ะ
เนี่ยตัวนี้ตัวล่าง
ค่ะ
เลขรถเจ้าคักคัก
หกเก้า
คันออกมาอีหลีเขาสิว่าแมวขี่รถ
หกเก้า
เลขรถไฟรถข่อยบ่
แม่น
อืม
รัฐมณีเฮฮาพารวยพะนะ
บ่แมวเด้อข่อยซื้อแล้วบ่แมว
บ่
ดูได้ทะเบียนรถบ่
แม่น
ทะเบียนหยังค่ะ
หกเก้า
หกเก้า
มื้อนั้นห้าน้อยออกมื้อสอนสู่กันฟังได้อยู่เด้
อ๋ อที่ว่าเคาะรถนั่นบ่แม่
ใช่
โอ้
เอาบาดนี้นะ
เอา
ความฝันบ่บาดนี้
ความฝันครับทีนี้
ความฝันอันใหม่บ่บาดนี้
ครับ
อ่า
อันใหม่
บัดนี้
หลังจากได้เลขมาแล้ว
หลังจากได้ตัวนี้มาแล้วเนาะมาฝันบัด
เอาฝัน
ฝันว่าไปกับผู้ชายผู้หนึ่งสิปักว่ารอขนาดดำๆรอๆไปคือคล้ายๆว่าไปเหยียบน้ำคู่ขะคู่ขะคู่ขะไปเนี่ยนะไปแบบกันดานนะ
อืม
ไปแล้วควมไปปุ๊บไปพ่อกล่องสลาก ไปพ้อกองสลากคล้ายๆว่าอยู่เมืองลาวพุ่นล่ะ
อืม
คล้ายๆเมืองลาวหรือเมืองไทยบ่รู้
อืม
มันเป็นคู่ขะเป็นไปเป็นคู่ขะแล้วไปพ้อ
เป็นทางคุกค้าทางดินแดงบ่
มันทางหิน
ทางหิน
หินมีน้ำย่างย่างไปขึ้นฟังไปพ้อกองสลาก
ค่ะ
เขาเขากำลังอันเอาหยังมาตั้งเลี้ยงอยู่อันสี่หาหกกันจังซี่นะ
จ้า
ตั้งเลี้ยงมีเห็นแม่นางอยู่หกคน คนมุดสลากนี่เป็นผู้หญิงนุ่งแต่งชุดไทยเบิดสิเป็นหกคน ที่มุดกองสลากอะนะเป็นหกคนบ้านนี้ก็เลยก็เลยเรียกเบิ่งเป็นมั่วๆเนาะเป็นมั่วๆมั่วกองสลากตัวนั้นสิเป็นมั่วๆผู้หญิงก็เป็นมั่วๆตอนนั้น ตอนนี้ที่แหลกสัตว์อยู่ต่อมาก็มั่วขึ้นไปเห็นแต่ท้ายสามตัวเลขนะ
อืม
อืม
เห็นท้ายสามตัวบ้านนี้ถ้าคิดตัวใดบ้านนี้
ไปกองสลากเลยน่ะ
ไปแล้ว
เห็นเลขท้ายสามตัว
สามตัว
จัง
สามตัวหน้ามั่วบ่เห็น
เป็นจังบาดนี้
อ๋อ
ข่อยก็นอนรับข่อยก็ตื่นเลยบาดนี้
เห็นแต่ตัวท้าย
เห็นเห็นแต่ตัวท้าย
เห็นตัวท้ายสามตัว
แห้งจัง
สัตว์คือหยัง
พอเฮฮาตื่นแล้วครับ
ตื่นแล้วบาดนี้
เอาว่าที่เป็นตัวเก่าบ่
อืม
ตัวไหนล่ะว่า
ตัวไหน
บ้านนี้
เขาสิด่า
ได้ไปเห็น
ค่ะ
สามหนึ่งสอง
โอ้
เห็นสามหนึ่สอง
เอ้างตรงกันก็เลขเขียน
มือนั่นผัดคือเขียนคือเป็นหยังคือเต็มหน้ากระดาษ
สอง
มือนี้บัดฟันเดี๋ยวเรียกมาแล้วนะว่าฝันอีกได้สามหนึ่งสอง
อืม
จะว่าเรียกลางบ่มี
บ่หนีจากหนึ่งสองทีเดียวนี่
อยู่กองสลากพุ่นน่ะ
บ่หนี จากหนึ่งสองคือเก่า
เบ้ยเพิ่นมาย้ำให้ตอนนั้น
ย่ำสามหนึ่งสอง
เพิ่นย่านว่าเอาแห้งไร
บอกง่ายๆว่าคือคันแม่นคันแม่นอันคนแต่เฮาเฮ็ดก็ว่าหลุดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับ
หลุดหนึ่งคือว่าผาดเนาะเป็นสันโลด
จ้า
เพิ่นว่า
สามหนึ่งสองหมอลำคณะดังตัวนี้สองหนึ่งสาม
สองหนึ่งสาม
อันจะว่าเด้อสงกรารในปีนี้ขอบอกเลยหาเงินในไสละมาเที่ยวคันว่าถือเลข เออ เขาว่าสงกรารยี่สิบเอ็ดมื้อพุ่นเด้อ
โอ้
อุ้ยอีหลีบ่
ยข่อยสิบ่ได้สีเขาเป็นเหล้าคนบ่บัด
กลัวหาเงินเก่งๆโลดให้ลูกให้หลานยังว่า
อืม
ลูกหลานจะ
พระองค์หนึงยังนั่งอยู่มือ
นั่น
พระองค์หนึงนั่งอยู่มือตกปอกหน่อยๆองดอกพระองค์หนึ่งเป็นพระ
พระพุทธรูปมือพระ
พระพุทธรูป
อ๋อ
มีองค์หนึงอยู่ในมือนี่ยกก็ได้ยกขึ้นจังซี่แล้วก็ตื่นขึ้นตีสี่ตีห้าเลย
อืม
อาคือพันดีเลย
สุดท้ายได้นี่สุดท้าย
แปลกเนาะ
ฝันเห็นพระอยู่ในมือเอ้าจังไดพระอยู่ในมือก็เลยก็เลยแปลกใจความฝัน
ไปเอาที่แก
ออกจากไม่นั่งตั้งหกมาหลายมันบ่แล้วก็มาฝันเห็นพระอยู่มือยกขึ้นจังซี่
ตีมันเท่าใดบัดนี้
มันพระนี่เป็นจังไดเนาะพระนี่เนาะแต่มือก็หาเนาะ
ค่ะ
จ้า
พระนี่น่าจะเป็น
แปดนั่นแล้ว
เดี๋ยว
พระ
รูป
พระพุทธรูป
ตีตัวใด
พระพุทธรูปเนาะตามตำรักตำนานแต่โบราณแต่เก่าเนาะพระรูปองค์หนึ่งก็คือหนึ่ง
ติ
แม่น
อืมเพิ่นบ่ตีคือเฮาตวละ
ก็คือแต่บ่แม่นพระมันแปลกทั่วโลกอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าตีเป็นหนึ่งพระองค์เดียวไหม
โอ้
หนึ่งหยังบัดนี้ค่ะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
เลขเสริมเด้
เจ๊น้องบาดนี้
หนึ่งห้า
หนึ่งหาหนึ่งสองเนี่ยละปีนหัวกันรถเด้อพี่น้องปีนหัวเลย
แก่เลยบาดนี้
นี่เขามีไฟ
อันทางนี้แล้วเราบ่ครับในทางนี้
ย่างขั้นเห็นอยู่
เอาทางนี้ก่อนเอา
หยุดยึกซะ
เอาทางต้นตำรับสมัยโบราณ
ก่อนเอา
ยังไม่อีกยังไปอีก
สามหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกเก้าพี่น้อง
อืม
โค้งสุดท้ายเลยยังว่าจ้าคิดว่าสุดท้ายแล้วเนาะ
เอ้าเพราะ
สุดท้ายโค้งสุดท้าย
เจ้ามักตัวใดบาดนี้ตัวใด
มันมันมีสองประเด็นคือหนึ่งเลขในกระดาษตัวแรก
อืม
สองเลขพระ
อืม
นี่ขนาดแต่ว่ากันแม่นางทั้งสามนี่ทั้งสามตัวสามหนึ่งสองนี่ครับก็คือคือกันทิมบ่ได้
อืม
คือกัน
ค่ะนี่เป็นเลขความฝันของผัวเจจินดาเนาะค่ะ หลังจากที่ไปแก้บนอยู่วัดคำชนเนาะค่ะเพราะงวดวงหนึ่งเพิ่นได้มาหกสามศูนย์ค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่นกัดเล่นกลับไปกลับมาเพิ่นก็สามตัวแตกเนาะพี่น้องค่ะนี่ก็กลับหลังจากกลับจากวัดคำชนมาเพิ่นก็ตามมาบอกอีกเนาะค่ะ เพิ่นก็ส่งเขาอีกเนาะค่ะ พี่น้องก็บอกเขียนให้สามตัวคักๆค่ะพี่น้อง มักกะจัดคัดกะพานค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ ค่ะสำหรับมือนี้เจดำก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ